สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับวันนี้เรามาปรับสูตรคำนวณแต้มรวม3ตัวบนใหม่ให้นะคะสำหรับคนที่ขอมาคำว่าแต้มรวมนะคะไม่ได้หมายความว่าสูตรสมการเด่นนะดังนั้นใครเข้าใจคำว่าแต้มรวมก็สามารถนำไปรับใช้ได้แต่ท่านไหนไม่เข้าใจแต้มรวมก็ดูคลิปผ่านๆศึกษาให้เข้าใจก่อนแล้วก็ค่อยดู ว่าอยากจะนำไปคัดไปปรับใช้หรือไม่อย่างไร แนวทางนะเป็นเพียงแค่การคำนวณทดสอบทางสถิติที่คิดค้นขึ้นแล้วก็นำมาฝากเท่านั้นดังนั้นการรับชมโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เข้าใจ สูตรคำนวณใช้หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก0บวก1บวก7โดยอันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก8 1 2และ4 6 2บวก6ได้8 8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก7เป็น12 3ตัวบนนะคะก็คือ202ไม่ใช่ว่า2เด่น2มาไม่ใช่อย่างนั้นก็คือ2บวก0บวก2เนี่ย2บวก0บวก2เนี่ยนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะ4ดังนั้นอันนี้ก็คือแต้ม4มา3ตัวบน ต่อไป ตำแหน่งของหลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้ง2บวก6ได้8 8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก7เป็น12ได้แต้มคล้ายกันแต่ว่าสมการคนละตัวนะจ๊ะ บังเอิญว่าหลักหน่วยกับหลักหน่วยล่างเหมือนกันเฉยๆ ออกอะไร4 4 6และ4 4นะคะ แต้มไหนมา4บวก4บวก6ก็ได้14ก็คือแต้ม4มาเช่นกันนะอันนี้แต้ม4ต่อไปค่ะ หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้ง6บวก4ได้10 10บวก4เป็น14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก7ได้12ใส่2ทำไมได้แต้มเหมือนแต้มคงที่เลยนะแต่ช่วงหลังก็จะปรับมานะคะ ออก951แล้วก็63 9บวก5บวก1ได้15อันนี้ก็คือแต้ม5มา มาดูของงวดถัดมาค่ะ หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้ง1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8 8บวก7เป็น15พักไว้ออกอะไรคะงวดถัดมา990และ14โดย9บวก9นี่ได้18นะเพราะเลข0ไม่มีความหมายนั่นก็หมายถึงว่าแต้ม8มา ถัดไปหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง0บวก4บวก4ก็ได้8 8บวก1ได้9 9บวก7เป็น16ใส่6งวดต่อมารัฐบาลไทยออกอะไรคะ097แล้วก็91 3ตัวบน9บวก7ได้16นั่นหมายความว่า แต้ม6มา ทีนี้เรามาดู หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง 7 บวก 1 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 7 ได้ 7 งวดที่ผ่านมาออก 7 5 7 และ 8 5 7 บวก 5 นะคะ บวก 7 นะ 7 บวก 5 ได้ 12 12 บวก 7 เป็น 19 นั่นหมายความว่างวดที่แล้วแต้ม 9 เดิน เรามาดูของงวดต่อไปในสูตรคำนวณแต้มรวมว่าคำนวณได้แต้มไหนบ้าง หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง 7 บวก 5 บวก 5 ได้ 17 ใส่ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 15 ใส่ 5 อันนี้คือผลลัพธ์ของแต้มรวมนะคะ สูตรหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง เท่ากับบวก 0 บวก 1 บวก 7 ค่ะ รักชอบก็ค่อยตาม ไม่รักไม่ชอบก็มองผ่าน แล้วในส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ศึกษาดูก่อนว่าแต้มรวมเขาใช้ยังไงนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วจะพิจารณานำไป adapt ใช้หรือว่า ไม่ชอบ ชอบก็จดไว้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ